หนึ่งคนเท่านั้นในรอบแจ็คพอตวงล้อนำโชค คะแนนมากที่สุดรอบแจ็คพอตจะเป็นของคุณนะครับแต่ถ้าเกิดโชคดีหมุนลงหนึ่งร้อยเป๊ะเลยจากเดิมรับ หนึ่งหมื่น วันนี้รับ สองหมื่น หมุนสองครั้งรวมกันหนึ่งร้อยจากเดิมรับ ห้าพัน วันนี้รับ หนึ่งหมื่น โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันแห่งการคูณสองเงินสะพัดแน่นอนตั้งใจให้ดีนะครับ เอาละหิ่งห้อยลงหนึ่งร้อยนี่คือ สองหมื่น เลยนะมาเลย
เก้าสิบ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 เก้าห้าเก้าห้าเก้าห้าหยุดโอ้ยห้าสิบ
เอาละคุณจะต้องลุ้นต่อครับไปเลยครับเอาหรือจะพอใจแค่นี้ละ
เอาอีก
เอาอีกครับไปครับ
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
โอ้ เอาละฮะตั้งต้นที่แปดสิบนะครับอาจารย์
ค่ะ
ลงหนึ่งร้อยอาจารย์รับ สองหมื่น เลยนะครับ
ค่ะ
อาจารย์เชิญครับ โอ้โหห้าสิบห้าอาจารย์ครับไปต่อเลยครับ
โอ้โหเสียดาย ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเกินร้อยครับกลับบ้านครับ
โอ้ยเสียดาย
อ่าเอาละ ไปเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห นี่นี่ ต้องเรียกว่าล้มขมำรับโชคเลยนะหนึ่งหมื่นคูณสอง สองหมื่นบาท